คุณเคยติดอยู่ในสนามบินหรือเปล่า คุณเช็คโซเชียลมีเดียทั้งหมดและส่งข้อความถึงเพื่อนๆทุกคน จากนั้นคุณก็เห็นข้อความที่น่าสะพรึงของยุคนี้ เหลือแบตเตอรี่ 10% คุณหาที่ชาร์จที่ใกล้ที่สุด และชาร์จโทรศัพท์ของคุณ เท่านั้นแหละคุณก็ตกเป็นเหยื่อของการโจมตีทางไซเบอร์แล้ว เรื่องแบบนี้เรียกกันว่า Juice Jacking และเป็นความเสี่ยงที่มีอยู่จริงในสถานที่สาธารณะ สถานีชาร์จในศูนย์การค้า สนามบิน โรงแรม และศูนย์อาหาร หรือแม้แต่ระบบขนส่งสาธารณะ สามารถซ่อนสิ่งต่างๆ ที่ทำให้ข้อมูลของคุณตกอยู่ในความเสี่ยงได้ แล้วมันทำงานยังไงกัน แฮกเกอร์จะติดตั้งโปรแกรมพิเศษบนสถานีชาร์จสาธารณะ ทุกคนที่เอาอุปกรณ์ไปเชื่อมต่อ จะได้รับซอฟต์แวร์ที่น่าสงสัย ซึ่งจะติดตั้งลงในโทรศัพท์ของพวกเขาทันที ดูที่สายชาร์จ USB ของคุณสิ โดยปกติแล้วขั้วต่อ USB จะมีพิน 4-5 ตัวอยู่ข้างใน มีพินอยู่ตัวเดียวเท่านั้นที่ใช้สำหรับถ่ายโอนพลังงาน ส่วนพินที่เหลือจะใช้สำหรับการถ่ายโอนข้อมูล โทรศัพท์รุ่นใหม่ๆ ส่วนใหญ่จะปิดโหมดถ่ายโอนข้อมูลไว้ เป็นค่าเริ่มต้น แต่ Android รุ่นเก่าบางรุ่นมีความเสี่ยงต่อการถูกแฮ็ก และบางคนอาจจะเผลอเปิดการถ่ายโอนข้อมูลเอาไว้โดยไม่ได้ตั้งใจ เมื่อคุณเชื่อมต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์ของคุณ คุณจะได้รับคำถามว่าจะเชื่อถืออุปกรณ์นี้ได้หรือไม่ แต่คุณจะไม่รู้ตัวเลยว่าการถ่ายโอนข้อมูลได้เกิดขึ้นแล้วในสถานีชาร์จ เมื่อมีการเชื่อมต่อกันแล้วจะมีความเสี่ยงหลักๆ อยู่ 2 เรื่อง ความเสี่ยงแรกคือการโจรกรรมข้อมูล เมื่อคุณเชื่อมต่อกับพอร์ตที่ถูกบุกรุก อาชญากรสามารถเข้าไปในอุปกรณ์ของคุณ และขโมยข้อมูลของคุณไปได้ โปรแกรมพิเศษช่วยให้พวกเขาเห็นไฟล์และแอปของคุณ ข้อมูลบัตรเครดิต ชื่อและรหัสผ่าน และข้อมูลส่วนตัวอื่นๆของคุณ สามารถถูกเข้าถึงได้อย่างง่ายดาย ซึ่งเพียงพอแล้วสำหรับพวกเขาในการเข้าถึงบัญชีการเงินทั้งหมดของคุณ อันตรายอีกประเภทหนึ่งคือการติดตั้งมัลแวร์ ซอฟต์แวร์นี้สามารถโคลนข้อมูลโทรศัพท์ทั้งหมดของคุณ ไปยังอุปกรณ์ของอาชญากรได้ แอปที่ติดตั้งอาจรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับคุณด้วย อย่างเช่นข้อมูล GPS ของคุณ การสั่งซื้อต่างๆ กิจกรรมในโซเชียลมีเดีย รูปภาพ ข้อความ และข้อมูลการโทรของคุณ ไม่แน่นะ วันหนึ่งคุณอาจจะตื่นขึ้นมาแล้วเห็นว่าโทรศัพท์ของคุณถูกล็อก พร้อมข้อความว่าส่งเงินไปยังบัญชีนี้เพื่อปลดล็อกโทรศัพท์ของคุณ ความเสี่ยงอีกอย่างหนึ่งคือ Adware คุณจะเห็นโฆษณาที่คุณไม่ต้องการในทุกๆหน้าที่คุณเปิดในโทรศัพท์ Adware ที่แย่ที่สุดคือชนิดที่คุณมองไม่เห็น ซึ่งจะถูกดาวน์โหลดลงในคอมพิวเตอร์ของคุณ เวลาที่คุณเชื่อมต่อโทรศัพท์ที่บ้าน ถ้างั้นคุณจะป้องกันตัวเองได้ยังไง ก่อนอื่นเลยหลีกเลี่ยงการใช้ที่ชาร์จสาธารณะ เปิดเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ไว้ จำกัดการใช้งานแอปของคุณ และตรวจสอบว่าแอปไหนบ้างที่กินแบตเตอรี่ แม้จะไม่ได้เปิดพวกมัน สร้างนิสัยในการชาร์จโทรศัพท์ของคุณที่บ้าน ที่ทำงานหรือในรถยนต์ ด้วยวิธีนี้คุณจะไม่ต้องไปอยู่ท่ามกลางสนามบินโดยที่แบตหมด แต่ถ้าแบตของคุณไม่ได้อยู่ในสภาพที่ดีที่สุด หรือคุณใช้งานโทรศัพท์อยู่ตลอดเวลา ให้พกหัวชาร์จแบบธรรมดาไปด้วย ถ้าคุณเห็นว่าโทรศัพท์ของคุณใกล้จะแบตหมด ก็เสียบมันไว้สักที่ โดยใช้อุปกรณ์ชาร์จของคุณเอง ถ้าคุณใช้วิธีนี้ก็จะไม่มีใครสามารถถ่ายโอนข้อมูล หรือทำอันตรายต่ออุปกรณ์ของคุณได้ แล้วการพก power bank ติดตัวไปด้วยล่ะ ตอนนี้มันมีขายอยู่ทุกที่เลย คุณสามารถซื้อแบบที่มีดีไซน์น่ารักน่ารัก และไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับความปลอดภัยของโทรศัพท์เลยด้วย แต่ถ้าไม่มีตัวเลือกพวกนี้เลย ผมมีวิธีแก้ปัญหาอีกอย่างหนึ่งให้คุณ เก็บโทรศัพท์ของคุณไปและอ่านหนังสือแทน คุณไหวหรือเปล่า ก่อนอื่นให้ติดตั้งแอปแอนตี้ไวรัสดีๆไว้ในโทรศัพท์ ใช่ คุณอาจรู้สึกว่ายุคของไวรัสที่สามารถทำลายคอมพิวเตอร์ของคุณได้ง่ายๆ มันผ่านไปแล้ว แต่นั้นไม่ได้หมายความว่าอุปกรณ์ของคุณจะไม่มีความเสี่ยงเลย การติดตั้งซอฟต์แวร์ป้องกันที่ดีก็ไม่ใช่เรื่องเสียหายอะไร หรือคุณจะซื้ออุปกรณ์ที่ช่วยป้องกันก็ได้นะ หัว USB ขนาดเล็กที่ทำงานเหมือนเป็นอะแดปเตอร์ตัวเล็ก ระหว่างสาย USB และโทรศัพท์ของคุณ มันจะหยุดการเชื่อมต่อข้อมูล และให้พลังงานเท่านั้นที่จะผ่านไปได้ แต่ถ้าสมมุติว่าคุณต้องใช้เครื่องชาร์จ USB สาธารณะ คุณจะรู้ได้ยังไงว่าโทรศัพท์ของคุณถูกคุกคามหรือเปล่า ให้มองหาสัญญาณอันตรายเหล่านี้ ดูว่าโทรศัพท์ของคุณทำงานรวดเร็วแค่ไหน ถ้าโทรศัพท์เครื่องใหม่เอี่ยมของคุณไม่สามารถโหลดแอปได้อย่างรวดเร็ว นั่นถือเป็นสัญญาณเตือน อีกอย่างหนึ่งคือแอปหยุดทำงาน หรือถ้าโทรศัพท์ของคุณรีสตาร์ทเครื่องเองในระหว่างวัน มันหมายความว่ามีการทำงานบางอย่างในพื้นหลัง ที่กินพลังการประมวลผลของอุปกรณ์ แต่จำไว้ด้วยว่าโทรศัพท์รุ่นเก่าจะทำงานช้าลง ถ้ามีระบบปฏิบัติการหรือแอปที่ใหม่ขึ้น ให้ระวังการเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันก็พอ เช่นกัน เฝ้าระวังโทรศัพท์ของคุณเวลาที่มันร้อนเกินไป บางครั้งคุณจะเห็นข้อความน่ากลัวที่บอกว่า อุปกรณ์ของคุณต้องถูกทำให้เย็นลงก่อนที่คุณจะสามารถใช้งานได้ มันอาจเกิดจากอุณหภูมิภายนอกที่สูง ซึ่งทำให้โทรศัพท์ของคุณร้อนขึ้นจนถึงระดับวิกฤต หรือเป็นเพราะคุณเล่นเกมโปรดนานเกินไป แต่อาจจะเป็นเพราะโทรศัพท์ของคุณติดไวรัสก็ได้ ระวังการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับโทรศัพท์ของคุณอย่างกระทันหันให้ดีๆ การเปลี่ยนแปลงที่คาดไม่ถึงของระดับแบตเตอรี่ สามารถบ่งบอกถึงภัยคุกคามที่มองเห็นไม่ได้ ถ้าคุณล็อกโทรศัพท์และเก็บไว้ในกระเป๋าของคุณโดยมีแบต 50% แล้วอีก1ชั่วโมงต่อมามันเหลือแค่ 20% แล้วก็ต้องมีบางอย่างผิดปกติอย่างแน่นอน แต่สัญญาณที่บอกได้มากที่สุดคือการเปลี่ยนแปลงในการใช้โทรศัพท์หรือข้อมูลของคุณที่คุณไม่ได้เป็นคนทำ ถ้าคุณเห็นการเปลี่ยนแปลงแปลกๆในการตั้งค่าโทรศัพท์โดยเฉพาะการตั้งค่าความเป็นส่วนตัว นั่นเป็นสัญญาณที่ชัดเจนเลยว่าคนอื่นสามารถเข้าถึงโทรศัพท์ของคุณได้ ตรวจสอบสถิติการใช้เน็ตของคุณเป็นประจำ ถ้าคุณเห็นว่าเน็ต 1-2 กิกถูกใช้ไปกับเรื่องที่คุณไม่รู้เลยอย่างกระทันหัน ก็ถึงเวลาที่ต้องกังวลแล้วล่ะ ถ้าคุณสังเกตเห็นอะไรแบบนี้ ให้ตรวจสอบแอปที่คุณจำไม่ได้ว่าเคยถูกติดตั้งในอุปกรณ์ของคุณ สปายแวร์ส่วนใหญ่ไม่สามารถมองเห็นได้ แต่บางครั้งมันก็ดูเหมือนแอปปกติที่ติดตั้งตัวมันเองลงในโทรศัพท์ของคุณ ในกรณีนี้คุณควรคืนค่าอุปกรณ์ให้เป็นค่าเริ่มต้นแรกสุด จากนั้นให้อัปเดตแอปของคุณ นักพัฒนาจะอัปเกรดความปลอดภัยของพวกเขาอยู่เรื่อยๆ และสุดท้ายให้ติดตั้งโปรแกรมป้องกันไวรัส มันสามารถตรวจจับลบไวรัส และทำความสะอาดอุปกรณ์ของคุณได้ แต่ที่ชาร์จสาธารณะไม่ใช่วิธีเดียว ที่อาชญากรไซเบอร์สามารถแฮ็กอุปกรณ์ของคุณในที่สาธารณะได้ คุณรู้หรือเปล่าว่าข้อมูลพวกนั้นถูกขโมยผ่าน Wi-Fi สาธารณะได้มากแค่ไหน ทุกครั้งที่คุณเชื่อมต่อกับเครือข่ายสาธารณะ ทุกอย่างที่คุณทำจะปรากฏให้แฮกเกอร์เห็น เนื่องจากการเชื่อมต่อที่ไม่ปลอดภัย พวกเขาเลยไม่มีปัญหาในการดักข้อมูล ดังนั้นให้จำกฎง่ายๆพวกนี้ไว้ อย่าป้อนข้อมูลส่วนบุคคล หรือข้อมูลที่ละเอียดอ่อนในขณะที่ใช้ Wi-Fi สาธารณะ ซึ่งรวมถึงข้อมูลธนาคาร รหัสผ่านโซเชียลมีเดีย อีเมล และอื่นๆ ติดตั้งและใช้โปรแกรม VPN ที่สามารถทำให้คุณเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้อย่างปลอดภัย มันมักจะมีค่าใช้จ่าย ผมรู้ แต่ไม่มีอะไรดีไปกว่าการรู้ว่าข้อมูลที่สำคัญของคุณได้รับการคุ้มครอง จ่ายเงินซื้ออินเทอร์เน็ตแบบไม่จำกัดถ้าเป็นไปได้ มันเป็นวิธีที่รวดเร็วและง่ายในการสร้างฮอตสปอต Wi-Fi ไว้ในโทรศัพท์ของคุณ ด้วยวิธีนี้คุณจะได้รับการปกป้องเสมอ และสุดท้ายปิดการแชร์ไฟล์ มันทำได้ด้วยการคลิกเพียงไม่กี่ครั้ง บนระบบปฏิบัติการที่แตกต่างกันไป อย่างเช่น Mac หรือ Windows มันจะปกป้องข้อมูลและงานของคุณ จากคนที่คิดจะบุกรุก และอย่าลืมนะ วางโทรศัพท์ลงและอ่านหนังสือซะบ้าง เฮ้ ถ้าคุณได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆวันนี้ อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้และแชร์กับเพื่อนๆของคุณ และนี่คือวิดีโออื่นๆที่ผมคิดว่าคุณน่าจะชอบ แค่เลือกวิดีโอด้านซ้ายหรือขวา และอย่าลืมอยู่กับเราชีวิตสดใส